อันนี้ไม่ยาก อ่ะ ข้อถัดมา ข้อถัดมา คือ มา เปลี่ยนค่ามันก่อน เปลี่ยนค่ามันก่อนเป็นอะไรครับ x กำลังอะไร
x กำลังหนึ่งส่วนสองครับ
x กำลังหนึ่งส่วนสองบวกด้วยสองคูณด้วย x กำลัง
หลัง อ่าสามรูทสองเอ้ยสามส่วนสอง
สามส่วนสองคืออะไรหนึ่งส่วนสามหนึ่งส่วนรูทสามใช่ไหม
หนึ่งส่วนสาม
เอ้ยหนึ่งส่วนสามถูกไหม
ครับ
x กำลังหนึ่งส่วนสาม อันนี้มันสองคูณข้างหน้าเฉย
ครับ
ลบด้วยหนึ่ง เพราะฉะนั้น
ลบหนึ่ง
สิ่งที่เราจะต้องใส่ diff เข้าไปใช่ไหมก็คือ take d by dx ของ fx
dx เข้าไป
อย่างนี้ก็เขียนไม่ผิดนะเขียนอย่างนี้ไม่ผิดนะครับ อ่า d by dx ของ x กำลังหนึ่งส่วนสองบวกด้วย d by dx ของสอง x กำลังหนึ่งส่วนสามลบด้วย
d by dx ของ
d by dx ของหนึ่ง
dx ของหนึ่ง
ถามว่าทำไมพี่เขียนอย่างนี้ไม่ผิดตัวนี้คือค่าอะไรครับ
x
y fx ไง
fx คือ y
ใช่เพราะฉะนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ d by dx เนี่ย d by dx มันก็คือ d อะไร dy ไง
dy
เนี่ย มันคือ dy มันคือจบตรงนี้ dy by dx ใช่ไหม อืมทีนี้แอบยกกำลัง
เฮ้ยพี่
ครับ
ข้างบนเรายังไม่ได้แทนค่าพี่
ฮะ ก็ไปแทนเอาเองสิ
อ๋อ
<laughs> เออไอเนี้ยพี่ทำให้ให้ให้ทำเฉยๆ ส่วนฝั่งเนี้ยไอเนี้ยมันเป็นโจทย์เดิมโจทย์เดียวพี่คิดว่าไม่พอพี่ก็เลยเอาเพิ่มมาให้อีกห้าโจทย์ไง
อืม
อืมอย่าไปสนใจเรื่องแทนค่าแทนค่าเป็นอยู่แล้วนี่ อืมแต่พี่จะเน้นไปเรื่องของการ
ครับ
diff ก่อนนะครับ อ่ะ diff กำลังหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนสองก็คืออะไรหนึ่งส่วนสอง x กำลังหนึ่งส่วนสองลบหนึ่ง
หนึ่งส่วนสอง x กำลังหนึ่งลบหนึ่งส่วนสอง
ลบหนึ่งเขียนอย่างนี้ก่อน
ครับ โอเคครับ
บวกด้วยสอง
สอง
ใช่ไหมเอาออกมาข้างนอกเนาะ คูณด้วยหนึ่งส่วนสาม
x
x กำลังหนึ่งส่วนสามลบหนึ่ง
ส่วนสาม ลบศูนย์
ลบ ลบค่าคงที่ก็เหลือศูนย์นะครับ นี้ก็เท่ากับเท่าไหร่ x
หนึ่งส่วนสอง
ลบหนึ่งส่วนสอง
สอง
ส่วนด้วยสอง
ส่วนด้วย
บวกด้วยสองส่วนสาม
ส่วนสาม
x กำลังลบสองส่วนสาม
ส่วนสาม
แล้วมันเปลี่ยนรูปได้ยังไงบ้าง
ก็จัดเป็นเอา x ไปอยู่เป็นส่วนครับ
อ่าก็เป็นหนึ่งส่วนสอง
ส่วน สอง
root x ถูกไหม
x ครับ
บวกด้วยสองส่วนด้วยสาม
บวกด้วยสองส่วนสาม
ส่วนอะไร
สาม root x
รากที่สามของ x กำลังสอง
สามของ x กำลังสอง
อันนี้ไม่ต้องจัดรูปก็ได้ ถ้าเราแทนค่าเป็นแล้วก็แทนค่า